โอเคครับ เดี๋ยวเรานะครับลองมาตรวจการบ้านของนักเรียนกันสักประมาณเคสหรือสองเคสนะครับ จะได้พอเป็นแนวทางนะครับให้กับนักเรียนท่านอื่นๆด้วย เพื่อติดปัญหาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะได้นำแนวทางนะครับไปแก้ไขกับงานของตัวเองได้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาตรวจการบ้านดูนะครับ จะได้รู้ว่านักเรียนแต่ละท่านนะครับ ที่ทำการส่งการบ้านมาเนี่ย จะมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ อยู่ในงานบ้าง จะได้แนะนำแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ขอซูมมาที่ character ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ งานขายโมเดลนะครับ ตัว character ของเราเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องเปิดปากก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวฟันกับตัวลิ้นด้านในเนี่ย ก็ถ้ามีนะครับก็โอเคครับ สามารถมีได้ครับ ถ้าเกิด character ของเราปิดปากเนี่ย ก็ให้นำตัวฟันกับตัวลิ้นนะครับ แยกออกมา แล้วก็ให้ลูกค้าเห็นด้วยนะครับว่า โมเดลของเราเนี่ยมีปากด้านในนะครับ ส่วนตัว character ตัวนี้นะครับ ก็ ลองทำการปิดปากไปง่ายๆดูครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปเปิดปากนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเอาไปทำเองครับ ดูเพลินๆนะครับ โมเดล character ตัวนี้นะครับ มีเส้น ค่อนข้างโอเคนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีบางเส้นที่มันมีความกระจุกนะครับ หรือว่าชิดกันเกินไป เช่นนะครับ บริเวณคอบริเวณนี้นะครับ ตัวเส้นนะครับ มันอาจจะเยอะเกินความจำเป็นนะครับ จริงๆ อันเนี้ยผมสามารถลบทิ้งออกไปได้สองเส้นเลยนะครับ อ่า แค่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่า ตัวเส้นที่เราเพิ่มเข้ามาตะกี้นะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะนะครับ กับเรื่องของเชฟของโมเดล การมีเส้นเยอะไปนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีซะทีเดียว ยกเว้นนะครับ ตัวเส้นนั้นมันมีประโยชน์ต่อการทำงานของเรา อย่างเช่น เส้นบริเวณขานะครับ บริเวณหัวเข่าเนี้ยมันมีประโยชน์แน่นอนครับ เพราะว่าตัวลูกค้าต้องเอาไปใส่กระดูกเพิ่มเอง การที่มีเส้นนะครับมารองรับ หนึ่ง สอง สาม เส้นแบบนี้นะครับ จะทำให้โมเดลสามารถ ทำการงอเข่าได้ครับอ่าขอซูมออกมานะครับ ดูเผินๆโมเดลชิ้นนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยดี แต่ถ้าเกิดผมเอาคำสั่งนะครับใน modifier ออก เช่นคำสั่ง subdivision surface ออกไปนะครับ เราจะเห็นว่าโมเดลชิ้นนี้ก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณนึงครับ เพราะว่าตัวเส้นนะครับก่อนทำการ smooth ไปเนี่ยมีความยับอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ อาจจะแก้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตัวโมเดลของเราเนี่ยมีเส้นค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับคำแนะนำนะครับก็คือตอนขึ้นโมเดลนะครับ พยายามขึ้นโมเดลจาก polygon น้อยๆก่อน เช่นโมเดลสี่เหลี่ยมนะครับ โมเดลทรงกระบอก หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม สิบสอง เหลี่ยมไม่เกินนี้นะครับ เพื่อให้โมเดลของเรานะครับ สามารถรักษารูปทรงได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดโมเดลของเรานะครับ มันมีเส้นที่เยอะเกินไปนะครับ อันนี้ผมลองเพิ่มไปนะครับ แล้วเรานะครับมาค่อยๆทยอยดัด ทีละนิดนะครับ นอกจากเส้นจะไม่สวยแล้วนะครับ ยังใช้เวลาค่อนข้างเยอะอีก เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝึกขึ้นจากเส้นน้อยๆก่อนครับ แต่ว่าโมเดลชิ้นนี้นะครับ ก็เส้นยังไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ ก็ยังจะพอสามารถดัด shape เพิ่มเติมได้อยู่นะครับ ก็ลองพยายามนะครับ ขยับเส้นนะครับ ให้มันเกิดการเฉลี่ยกันมากขึ้นนะครับ อ่า โมเดลฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะมีบางคำสั่งนะครับที่มันซ้อนกันอยู่ ผมจะลองเอาตัว mirror ตัวนี้ออกนะครับ อ่า โมเดลมีการซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการ mirror ใหม่ก็ได้ครับ ลองทำจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนนะครับ ค่อยๆกระจายเส้นนะครับ ให้มันเฉลี่ยกันสวยๆนะครับ ตรงไหนที่ยับนะครับ เราก็ค่อยๆดัดนะครับ เนี่ย อย่างนี้นะครับ ไม่ควรเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเส้นหน้าอกนี้นะครับ เอ่อ มันมีความบุ๋มลงไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆดึงออกมาครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันยากเกินไปนะครับ คำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับ ก็คงเป็นการทำใหม่ครับ เพราะว่านอกจากจะได้ฝึกแล้วนะครับ ตัวโมเดลของเราเนี่ยก็ยังจะสวยขึ้นด้วยครับ อ่า อาจจะมีบางเครื่องมือนะครับ เช่นลากครอบ คลิกขวาครับ ทำการ smooth ตัว vertex นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่ผมเนี่ยทำการใช้บ่อยนะครับ มันก็พอจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ลองกดตัว A ครับ เลือกทั้งหมดเลย คลิกขวา smooth vertex ไปนะครับ ตัวเส้นมันจะมีการเฉลี่ยกันมากขึ้นครับ แต่ว่าข้อเสียของเครื่องมือนี้นะครับ ก็คือตัวโมเดลของเรานะครับ บางจุดเนี่ยที่เราไม่ต้องการ smooth เนี่ย มันจะสูญเสียรูปทรงไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยใช้บ่อยๆด้วยนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ตัวโมเดลของเราเนี่ย ตัว shape นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างระวังนะครับ ก็สำหรับโมเดลชิ้นนี้นะครับ โดยรวมก็สวยดี แต่ก็อาจจะต้องไปฝึกนะครับ เรื่องของการเดินเส้นเพิ่มเติมเล็กน้อย แล้วก็เรื่องของความยับ ความไม่เป็นระเบียบของเส้นนะครับ อาจจะต้องทำการแก้ไขเพิ่มขึ้น เพราะว่าเวลาเราดูโมเดลนะครับ เราจะดูทั้งโมเดลที่อยู่ใน Subdivision แรกนะครับ ก็คืออันนี้ แล้วก็โมเดลที่ผ่านการ smooth ไปแล้วด้วยนะครับ ว่ามี shape ตามต้องการไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงครับ ก็คือตัวเส้นนี้นะครับ ยังถูกเก็บมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ มันยังไม่เชื่อมกัน บางทีนะครับ เราเอาเข้าโปรแกรมอื่นไปเนี่ย ตัวเส้นนะครับ มันอาจจะมีการตัดแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวโปรแกรมมันจะตัดให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรจะเก็บเส้นให้เรียบร้อยครับ ไม่ควรมี face เกินสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ ห้า หก เจ็ด เหลี่ยม พวกนี้ไม่ควรมีเลยครับ สามเหลี่ยมสามารถมีได้ครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ชอบเลย มีการเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมครับ จากเนื้อหาที่มีในคอร์ส อขอลองเช็คนะครับ ตัว wireframe ก่อนเลย เปิดเข้ามาครับ ตัวเส้นพอใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีบางจุดนะครับที่รู้สึกว่าตัวเส้นมันอาจจะชิดกันเกินไปหน่อย อย่างเช่นบริเวณหัวเข่านะครับ กด Alternate Click ครับ กดตัว G สอง ครั้ง ทำการเฉลี่ยออกมาเล็กน้อยนะครับ ตัวหัวเข่านะครับ เวลาที่มันงอเนี่ย มันจะได้สามารถเอาไปงอได้สวยขึ้นนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ามีการเอาไปใส่กระดูกเพิ่ม แล้วก็ปัญหาจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัวเส้นอาจจะมีความยับนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริเวณกางเกงนะครับ บริเวณนี้จะสังเกตว่าตัวเส้นนะครับ มีความหักไปหักมาประมาณนึงเลยครับ เนี่ยนะครับ หักมาทางนี้ หักมาทางนี้ แล้วก็หักมาทางนี้ครับ ถ้าสามารถทำให้มัน follow กันตลอดได้นะครับ ก็จะดีมากๆ ก็ลองค่อยๆฝึกไปนะครับ แล้วก็เส้นบางเส้นนะครับ อย่างบริเวณกางเกง บริเวณที่เป็นเป้าแบบนี้นะครับ อ่า บริเวณนี้เลยนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ มีความกระจุกกันมากเกินไปหน่อย ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมก็อยากจะให้ตัวนักเรียนนะครับ ลองทำการ bevel ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เพิ่ม segment เข้าไปครับ ส่วนเส้นบริเวณไหนนะครับ ที่มันชิดกันเกินไปแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถค่อยๆเฉลี่ยได้ครับ เลือก Edge Loop นะครับ กดตัว G สอง ครั้ง Deselect ครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ จนเส้นนะครับ มันมีการเฉลี่ยกันสวยงามมากขึ้น ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับกระจายออกมาครับ แล้วก็ face บริเวณไหนนะครับ ที่เรามั่นใจเลยว่ามันจะไม่ถูกพบเห็นนะครับ เช่นบริเวณขาด้านในอย่างเงี้ย จริงๆเราสามารถลบได้นะครับ เพราะว่าถึงมีนะครับ มันก็ไม่จำเป็น แล้วก็อาจจะทำให้หนักด้วยครับ แล้วก็ใส่กระดูก paint weight ยากขึ้น เป็นผมนะครับ ผมจะลบทิ้งออกไปให้หมดเลย แล้วแต่เคสนะครับ บางเคสไม่ลบก็ได้ เช่นเคสที่ต้องการนะครับนำตัวกางเกงเนี่ยไป simulate นะครับ ให้เป็นเนื้อผ้าจริงๆ อันนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอาลบตัวโมเดลด้านในก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโมเดลทรงการ์ตูนง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำ face บริเวณไหนที่เราคิดว่ามันจะไม่ถูกพบเจอนะครับ ลบทิ้งไปได้เลยครับ นอกจากจะประหยัดนะครับตัว face พวกนี้แล้ว การทำงานเบาลง แล้วก็ยังสามารถเอาไป rigging ได้ง่ายขึ้นด้วยครับอ่าอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของเส้นนะครับที่ชิดกันเกินไปก็เหมือนเดิมครับ ก็ลองเฉลี่ยดู แล้วก็ในส่วนของบริเวณมือนะครับ อันนี้ลองทำดูก่อนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะมีการทำบทเรียนนะครับมาให้เพิ่มแยกเป็นส่วนๆนะครับ อาจจะเป็น detail ในการขึ้นมือนะครับ มือรูปทรงต่างๆ สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ก็เดี๋ยวทำมาเพิ่มให้ครับ แล้วก็ pose ของตัวละครตัวนี้นะครับอ่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น T pose นะครับ เราอาจจะทำให้ตัวแขนนะครับ มันตรงกว่านี้ได้อ่าตัวนี้นะครับอาจจะมีการเฉียงมาข้างล่างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อ่าอาจจะแนะนำให้เป็น A pose ไปเลยก็ได้ครับ เฉียงลงมา สี่สิบห้า องศานะครับอ่าด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู shape ด้านข้างนะครับอ่าตัวด้านข้างเนี้ยปัญหาของ character ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว pose นะครับยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าตัวหัวเข่าเนี่ยมันอาจจะมีการ เฉียงนะครับมาด้านหน้าเกินไปหน่อย ก็ทางที่ดีนะครับ ลองหาภาพตัว front side ดู ว่ามี pose นะครับประมาณไหน ซึ่งถ้าเกิด pose ของเราสวยนะครับ ก็มีผลต่อเรื่องการขายเช่นเดียวกันครับ ลองดูนะครับให้มันเป็น curve นะครับลักษณะประมาณนี้ แบบนี้นะครับก็ทำได้นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยสวย แล้วก็อาจจะมีผลต่อการนำไปใส่กระดูกในอนาคตด้วยครับ ลองเฉลี่ยเส้นนะครับให้มันสวยมากขึ้น แล้วก็ดูเรื่อง pose นะครับสำหรับ character ตัวนี้ครับ แล้วก็เส้นบางจุดนะครับสามารถเพิ่มได้ เช่นบริเวณคอครับ อาจจะเพิ่มไปสักเส้น สอง เส้น ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ให้ตัวคอนะครับสามารถขยับได้ด้วย แล้วก็ ระวังนะครับเส้นที่มีการแชร์กันมากเกินไปแบบนี้ ก็ลองหาทางเก็บเพิ่มดูนะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาแนะนำ เทคนิคต่างๆเพิ่มเติมนะครับในคลิปเนื้อหาถัดไป ก็สำหรับเนื้อหาอื่นๆนะครับ จะพยายามทยอยลงให้นะครับในเดือนหน้าคือเดือนพฤษภานะครับ ก็จะพยายามไล่นะครับจากง่ายๆไปถึงระดับที่มันยากขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละเนื้อหานะครับไม่จำเป็นต้องดูต่อเนื่องกันก็ได้นะครับ เนื้อหาที่เราดูต่อเนื่องกันเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ unit หนึ่งถึงสามครับ เนื้อหาถัดไปนะครับ ตั้งแต่ unit สี่ ห้า หก หรือ unit พิเศษอื่นๆนะครับ ก็สามารถเลือกรับชมได้ตามใจชอบเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับในเนื้อหาถัดๆไปนะครับ ขอขายของท้ายคลิปหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามีคอร์สเรียน Basic ทรี ดี Photostock ครับ ขายภาพออนไลน์แบบ สาม มิติ กับคอร์สเรียนขายโมเดลที่ Cgtrader ใครที่สนใจติดต่อเพจ Graphic Income เข้ามาได้เลยครับ